สวัสดีครับ มาดูอะไรนี่ครับ เห็นห้อยๆโหนๆนี่ครับศัตรูแอบแฝงครับผม หนอนครับหนอน จะอยู่ใต้ใบนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับผม เนี่ย สีขาวๆเนี่ยครับ มันจะกินใบนะครับผม ค่อยๆแทะเล็มใบจนใบเรามันโกรนนะฮะ อย่าปล่อยไว้ครับ เราต้องเวลาเราสังเกตอะไรเนี่ยเราดูที่ใบ ถ้ามันเป็นรูๆแบบนี้ก็ ดูใต้ใบครับ ถ้าหาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอเนี่ยก็ดูใต้ใบเอา ครับ แล้วก็มาดูที่ไหลเอา เพราะว่ามันมีตัวอยู่แล้วครับ ถ้าใบเราเป็นรูแบบนี้ ขนาดฉีดยาไปแล้วนะครับ เนี่ย ก็ยังไม่รอด ก็ยังโดนเนี่ย หนอนครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ใจไม้ไส้ละกรรมก็ เอาออกแล้วก็ทิ้งไปนะครับเอาทิ้งไกลๆ แต่ถ้าเกิดนั่นได้ก็บีบ <laughs> ให้ตายไปเลยครับ แต่ผมก็คงจะไปทิ้งไกลๆครับผมก็ไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ ยึกยือยึกยือนี่ตัวเล็กๆนิดหน่อย กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกครับ ไม่ชัดมองไม่ชัดครับ โอเคครับผม ก็เอามาให้ดูครับผมเนี่ย ศัตรูแอบแฝงครับผม จัดการนะครับ ดูใต้ใบกันด้วยนะครับ เวลารดน้ำแล้ว โอเคครับผม สวัสดีครับ